สวยงามครับผม สวยงามครับผม ได้มา 4 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เราได้ big win ไปอีก สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นสล็อตนะในเกม Mermaid นะครับเป็นเกมน่ารักน่ารักนะฮะ อ้าว เกมแรกเข้ามาแล้วนะฮะ บอกเลยว่าเกมนี้นะฮะอยากให้เพื่อนลองเล่นมาเลยครับเพราะว่ามันแตกง่ายมาก เห็นไหมฮะ big win เข้ามาแล้วฮะ ซึ่งผม bet ไปครั้งละ 450 เท่านั้นเองนะครับ ได้กลับมา 4,000 แล้วฮะ 5,000 แล้วด้วย 6,000 6,240 นะครับ เห็นไหมเล่นง่ายๆนะครับนะกับเกม Mermaid ซึ่งตอนนี้นะฮะยังไม่มีใครรู้นะ ใครเข้ามาดูก่อนนะฮะแล้วไปเล่นตามผมนะครับ บอกเลยว่าได้แน่นอนนะฮะรับประกันเลยนะครับ ได้มา 2,400 ครับผม มาไปต่อกันเลยครับ เห็นไหมตัว Y เข้ามามันก็จะยิ่งคูณไปเรื่อยๆนะครับได้ 10 มา ได้มา 300 ครับ ได้มาอีกแล้วฮะ เราได้ตัว Q นะครับ ไปต่อกันยาวๆนะ อย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งนิ่งอ้าว free spin เข้ามาแต่ไม่ได้ฮะต้องเป็น3ตัวขึ้นไปนะครับถึงจะได้เป็น free spin นะ เฮ้ยได้ปลาดาวมาครับ3ตัว วายไม่ได้เชื่อม เราได้ตัว Q อยู่นะครับอย่าเพิ่งนิ่งนะไปเรื่อยก่อนนะครับ โอ้จะได้ตัว9ครับโอ้โหแต่ว่าได้เยอะนะครับ9 4ตัวนะครับได้มา800กว่าเลย นี่แล้วได้ตัว Q นะครับ ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่ามันแตกค่อนข้างที่จะง่ายนะครับนะแต่ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ เพราะมันแตกทีนึงมันแตกมาเยอะมากนะฮะ อุ้ยเดี๋ยวได้ Y 2ตัวครับ big win ครับผม นะตอนนี้ได้มาขึ้น 2,000 แล้ว โหไป 5,000 ครับบอกเลยว่ามาแน่นๆ 7,000 ครับ 7,800 นะครับ ตอนนี้เรากำไรเราทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ 14,000 นะครับ นะผมขออีกสักนิดนึงนะฮะ เผื่อ free spin จะเข้ามา ถ้าได้ free spin นะเราได้ถึง 15 free spin เลยนะครับบอกเลยว่าเยอะมากด้วยนะฮะ อุ้ยได้พี่ฉลามมาครับ free spin สวยงามครับผม สวยงามครับผมได้มา4ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เราได้ big win ไปอีกโอ้โห ได้ตั้ง4ตัวนะครับ ตอนนี้กำไรพุ่งมาแบบกระฉูดเลยฮะ 7,000 แล้ว 8,000 แล้ว 9,000 นะครับ big win 4ตัว เป็น free spin นะครับได้15 free spin นะครับแล้วก็คูณ3เลยนะครับ เรามาดูกันว่าจะเข้าไหมครับ โอกาสเข้าในเกือบทุกเกมเลยนะครับที่เราเดิมพันไปอุ้ย free spin มาเพิ่ม โอ้ยไม่มาแต่ได้2ตัวนะครับก็ยังได้บวกเพิ่มอีกนะครับ เป็น 3,000 แล้วนะครับ เหลือ10 free spin ให้เราลุ้นกันแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะ ไม่ต้องห่วงฮะเราได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ free spin ครับอุ้ยเลย อุ้ยเลยอีกแล้วโอ้โห ถ้าเราได้เพิ่มมันก็จะบวกเพิ่มอีกนะครับบอกเลยว่า คุ้มแน่นอนนะใครแบบดวงแน่นๆนะบอกเลยมาเล่นเกมนี้นะ รับรองบวกกันแน่นอนนะครับ4 free spin สุดท้ายจะมาไหมครับ ได้พี่ฉลามมาอีกแล้วใส่แว่นยังหล่อ free spin โอ้ยไม่มาแล้วอ่ะ ผมว่าสนุกดีนะเพราะว่ามันเข้า free spin นี่เกือบทุกตาเลยอะ แต่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้านี่ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะ จบไปครับเราได้มาทั้งหมดเป็น 19,000 นะครับซึ่งรวมกับของเก่านะเป็น 30,000 เลยนะฮะใครสนใจนะครับผมจะ